เนี่ยเหรอคะธุระของนวี
มองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ
อย่ามาแตะต้องตัวแม่ฉันนะ ทำไมฉันจะแตะไม่ได้
สิ่งที่เธอได้มอง
หรือว่าจะฉันตบ
พกติดตัวเอาไว้นะ
เห็นคนที่เธอเห็นช้ำไปทั้งใจ
พระองค์เนี่ย จะปกป้องคุ้มครองเจ้า
อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่